สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหอมเทียนนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศด้านในนะครับ ว่ามีจุดใดบ้างนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ อ่า เรามาเป็น เป็นท่านแรกนะครับ ตอนนี้ก็ยังจะไม่มีใครเลย จุดสวยงามเลย
ด้านบนสวยกว่านี้
อ๋อ บนสวยกว่านี้อีก
จุดชมวิวมีสะพานไม้ไผ่
อ๋อเลยครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบน อ้าว ใครมาทอดไข่ไว้เยอะแยะเลย ไข่ดาวนะครับ ไข่ดาว นี่แม่เป็ดนะครับ เลิฟเลิฟเลิฟเขาบอกว่าไปจุดชมวิวตรงไหน
เดินพูดข้างใน
ระวังพื้นต่างระดับสวยๆนะครับ เทียนสวยๆนะ นี่ครับ เทียนหลากหลายชนิดนะครับ เอาไว้จุด นี่ครับ นี่จุดได้นาน ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับเนี่ย ข้ามวันเลยนะครับ เป็นวันเลยนะเนี่ย สวยมากเลยนะครับ ชุดละ ห้าสิบ บาท เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันครับ โอ้ ตรงนี้ก็สวยนะครับ ตรงนี้ก็สวยดีเก๋ไก๋นะครับ เก๋ดีนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดจุดหนึ่งนะครับ มันจะมีจุดชมวิว นี่โกแก่นะครับ ไปสวนผึ้งสามกมนะครับ พม่ายี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ อ๋อ เจอแล้วสะพาน เจอสะพานแล้วนะครับ เจอสะพาน เลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ เราจะไปชมทางซ้ายก่อน นี่จุดชมวิวนะครับ สวยงามนะครับ มา เดินกันเข้ามา กลางคืนคงสวยมากเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเที่ยวบ้านเทียนนะครับ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม สวยๆนะครับ วิวสวยๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ